สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ว่าจะมาอัปเดตเรื่องการที่เราไปฉีดวัคซีนมานะคะ ผลข้างเคียงมีอะไรบ้างและเกิดขึ้นบ้างไหมสำหรับตัวพี่วาดไปฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 เนาะ ได้คิว ได้เวลาฉีดเวลา 16:30 น.เนาะนับจากวันที่ ฉีด วันที่ 16 แล้วเมื่อวาน 17 มา ก็ 17 ก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งสิ้นเนาะแต่ส่วนเพื่อนมีอาการปวดเมื่อยและก็อ่อนเพลีย แต่สำหรับตัวพี่วาด ยังไม่ได้เป็นอะไร พอมาวันนี้ทุกคนที่เพื่อนที่ไปทำงานวันนี้เข้าสู่วันที่ 3 16 ถึง 17 18 2 วัน 2 วันเต็มๆถือว่าเพื่อนที่ปวดที่เมื่อยเมื่อวาน วันนี้ ไม่มีอาการใดๆแล้วค่ะทุกคนปกติดีทุกคนทำงานกันใช้ชีวิต เป็นปกติไม่มีผลข้างเคียงใดๆเนาะสำหรับตัวพี่วาดเองไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยไม่ได้เหนื่อยหรือเพลียจะมีอาการแค่เราปวดตรงนี้นิดนึงคือน่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อแต่ถามว่าปวดมากไหมปวดไม่มากด้วยพี่ว่าวันนี้พี่วาดอาจจะทำงานหนักเพราะว่าวันนี้พี่วาดทำข้าวมันไก่ เลี้ยงคน30กว่าคน ก็ต้องยกต้องอะไรกันเนาะอาจ จะมีผลกับการที่เรายกคือข้างนี้แค่นั้นเองส่วนที่ว่าจะมีผลร้ายแรงผลข้างเคียงร้ายแรงที่เขา เจอกัน พี่วาดยังไม่เจอนะแต่ก็ไม่ได้ไว้ใจทีเดียวว่าเรา จะไม่เป็น เพราะว่าเท่าที่ฟังเพื่อนที่เขาฉีดแอสตรามาเนี่ย เขาก็มีผลทีหลัง กันบ้างนะแต่บางคนก็ไม่มีผลอะไรเลย ส่วนตัวพี่วาดก็รอเฝ้าดูอาการไปเรื่อยๆจน สัก ครึ่งเดือน ใช้เวลาครึ่งเดือนเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเขาฉีดมา10วันเขาฉีดมา10วันแล้วเขามีอาการหน้าบวม มีอาการชาตามปลายมือ ปลายมือปลายเท้า อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ส่วนพี่วาดก็ไม่ได้ ชะล่าใจว่าตัวเอง จะปลอดภัยไปตลอดนะเราก็ต้อง อัปเดตวันต่อวันแล้วก็ ถามว่าดูแลสุขภาพเราต้องดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็ไปฉีดยามาไม่ใช่ว่าเราจะลันล้าได้สบายนะ ถึงเราฉีดยามาเราก็ยังต้อง save ตัวเองยังต้องใส่แมส อยู่กับเพื่อนก็ต้องใส่แมสใส่อะไร อันนี้พี่ว่า คือเรามาอยู่คนเดียวที่เบเกอรี่นี่พี่วาดก็ไม่ได้ใส่แมสใส่อะไรเนาะเพราะว่า มาอัดคลิปด้วยแล้วก็ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนเราก็ต้องใส่แมส ออกไปไหนก็แล้วแต่เราก็ยังต้องป้องกันแล้วก็ save ตัวเองไม่ใช่ว่าคุณฉีด2เข็ม บางคนเข้าใจผิดเนาะคิดว่าฉีด2เข็มแล้วจะไม่ติดโควิดไม่ใช่2เข็มก็มีโอกาสติดโควิดแต่โอกาสตายน้อย <laughs> ใช้คำว่าโอกาสตาย มันยังมีน้อยกว่าคนที่ไม่ฉีด คิดว่านะสำหรับส่วนตัวพี่วาดคิดว่าแบบนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยไม่ต้องงงและงวยว่าทำไมบางคนฉีด2เข็มแล้วยังติดโควิด1เพราะเขาไม่ป้องกันตัวเองพี่วาดคิดว่าเขาต้องไม่ป้องกันตัวเองไม่ระวังคิดว่า ฉันฉีด2เข็มแล้วฉันคงไม่เป็นอะไร ก็คือไม่ save ตัวเองไม่ได้รักษาความสะอาด ให้สม่ำเสมอ นะพี่วาดหลังจากที่เราฉีดยาเสร็จก็หนึ่งพี่วาดดูแลสุขภาพหนึ่ง คือจะไม่ทำตัวเรื่อยเปื่อยกินอาหารอะไรเราต้องดูเหมือนกัน ดูเรื่องอาหารการกินแล้วก็ดูเวลาพักผ่อน ดูกิจกรรมใน เวลาเราทำงานถ้าออกข้างนอกกลางแดดจะจัดเราก็ไม่ออก เราก็จะ เข้ามาอยู่ข้างในร่มถ้าแดดจะจัดอย่างเงี้ยพี่ว่าจะไม่ออกไปเดินข้างนอกเลยถ้าจำเป็นที่จะต้องออกเราจะต้องมีร่มไม่ใช่เดินตากแดดอะไรไปแบบนั้นเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอาการเอฟเฟกต์ขึ้นมาตอนไหน นั่นน่ะก็คือ ฉีดแล้วคือเราก็ต้องดูแลตัวเอง พี่วาดว่าฉีดแล้วต้องดูแลตัวเองมากกว่าที่ยังไม่ฉีดนะเพราะว่าหนึ่งเรื่องผลข้างเคียงที่เขาพูดกันแต่จริงๆแล้วอ่ะที่พี่วาดไป ฉีดมาแล้วก็เจอกับเห็นกับตาแล้วก็ เจอกับตัวคือในที่พี่วาดไปฉีดวันนั้น1,000 กว่าคน ที่เขาฉีดมาแล้วเขาก็มานั่งรอพี่วาดอยู่คิวที่800ก่อนหน้านั้น842ก่อนหน้านั้นที่เขาฉีดมาแล้วก็มานั่งรออยู่ที่เต็นท์พักดูอาการก็ไม่เห็นมีอาการ ไม่เห็นมีใครที่มีอาการอะไรเนาะ ไม่เห็นเพราะว่าเขาก็จะมีรถหมอที่จอด standby รออยู่เพื่อมีใครเป็นอะไรรุนแรง เกิดอาการแพ้หรือว่าเกิดอาการอะไรที่มันรุนแรงจริงๆเขาก็จะได้ส่งโรงพยาบาลทัน เมื่อวันที่16ไปไม่มีเลยค่ะ ไม่มีใครเป็นเลย นี่แหละวันนี้พี่วาดก็เลยมาอัปเดต ให้เพื่อนๆฟังกันว่าพี่วาดไปฉีดวัคซีนมาแล้วไม่ได้เกิด ผลข้างเคียงใดๆนะณเวลานี้วันนี้ก็คือวันที่18 2วันแล้ว2วันที่พี่วาดไปฉีดก็คือ2วันเต็มๆว่าฉีด16 17 18ก็คือวันนี้ เนาะ18ก็คือวันนี้ก็2ตีว่า2วัน3วันเต็มๆแล้วล่ะ ไม่ได้เกิดผลข้างเคียงใดๆนะเพราะฉะนั้น ความกลัวที่ว่า กลัวว่าไปฉีดแล้วมันจะอันตรายไหมนู่นนี่นั่นพี่วาดคิดว่า มัน สำหรับตัวพี่วาดนะพี่วาดคิดว่าฉีดดีกว่า ฉีดดีกว่าไม่ฉีดเนาะ ฉีดดีกว่าค่ะพี่วาด อยากให้ทุกคนไปฉีดมากกว่าที่จะไม่ฉีด เพราะว่าตามใจถึงคุณจะได้ซีโนแวคมา ซีโนแวค2เข็มแล้วก็จะต้องไป ฉีดเข็มที่3อะไรอีกอะไรประมาณนี้มันก็ ยังดีกว่าเราไม่ฉีดไหมหรือว่าถ้าใคร มียาอะไรที่กินป้องกันตัวเองคือคุมได้ไม่กลัว ก็แล้วแต่สำหรับพี่วาด เลือกที่จะฉีดแล้วก็ฉีดไปแล้ว1เข็มรอเข็มที่2วันที่24กันยาค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่วาดมาอัปเดต ชีวิตหลังจากการที่เราไปฉีดยามาแล้วก็จะอัปเดตทุกๆวันอาจจะเป็นวันเว้นวันแล้วก็เฝ้าดูอาการตัวเองด้วยว่า จะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นตอนไหนหรือเปล่าหรือถ้ามีอะไรคืบหน้าที่มันมีอาการ ไม่พึงประสงค์ใช้คำว่าไม่พึงประสงค์ พี่ว่าก็จะออกมาทำคลิปทันที บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามพี่วาดนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ๊ายบายนะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย